าพ่อลูกกันพากันเทอนหยังอันี่ากันเทอีหยังอันนี่อ้าดโตภาคเอีโอ้เพิ่นอาบนำม์ได้นี่ไดเพิรนอาบนำม์ได้นี่ลูกๆลานนี่อ้า็ักแลไักแลไักแลอาบนำอาบนำซักซีดเดี๋บอกมาลูกลกมันเก๊กเพิดลูกบอกมาเฮลยแตวก็ทำกนแม่จะิยบอกมาลูกดี๋บอกมา อย่าบอกมาไอ้เจ้าเจ้าจะดึงพี่พี่พี่แพที่แหละลูกบวดดึงลูกบวดดึงบวดดึงอ่ายืนยืนนิ่งลูกยืนนิ่งหรือเจ้าสิมุดเขอไปนั่นคือเอื้อยบ่วันนี้ซุบเอื้อย์นะเบิ่งเขาเจ้าเห็นจังกันน่ะเพืเจ้าเห็นจัง อย่าบอกมาอีกลูกอย่าบอกมาลูกลบลบเิ่นจังหน่อยลบเพิ่นลเนนบ,นบลล وب ล وب เพิ่นฮะ